สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนาะลุงก็จะมาสอนทำรูปตัวการ์ตูนนะคะ ในมือถือของเรานี่แหละ ทำง่ายมากบอกเลยว่าง่ายจริงๆสำหรับใครที่เป็นแม่ค้าออนไลน์อย่างลุงนะคะ ก็สามารถเอารูปตัวการ์ตูนนี้นะคะ ไปทำเป็นสติกเกอร์ หรือแบบว่าเป็นป้ายขอบคุณ หรือป้ายรับออเดอร์ก็ได้นะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าทำกันยังไง แต่รับรองว่าง่ายมากๆ ไปดูกันนะ มาค่ะ ลำดับแรกนะคะ ทุกคนต้องไปดาวน์โหลดแอป Meitu ก่อนนะคะ ก็จะเป็นแอปหน้าตาออกแบบแดงๆ ส้มๆ เนาะ นี่ ไปดาวน์โหลดได้เลยที่ Play Store หรือว่า Apple Store สามารถใช้ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนไปที่นะคะ เครื่องมือด้านล่างนี้เนาะ คลิกเข้าไปนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องมือนะคะ หรือแบบว่าเราต้องการใช้หน้าที่เป็นตัวการ์ตูนแบบไหนเนาะ ลุงนะคะ อยากได้แบบว่า เอ้ย น่ารักนิดนึงเนาะ แบบ เพราะว่าร้านของลุงมันจะเป็นร้านของเด็กอะไรเงี้ยค่ะ ลุงก็จะใช้แบบน่ารักน่ารักนิดนึง แบบนี้ นี่ อันนี้ก็จะเริ่มใช้นะคะ ดูคนสิ เคยใช้ตั้งแบบว่า 36 ล้านคนนะคะ แล้วก็กดไปที่เริ่มเนาะ ตัวนี้นะคะก็จะสามารถถ่ายรูปก็ได้ หรือแบบว่าเลือกในอัลบั้มก็ได้นะคะ ลุงจะขอเลือกในอัลบั้มเนาะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นอัลบั้มของเรานะคะ อันนี้เลือกได้เลยว่าอยากได้รูปไหนนะคะ เราก็เลือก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  แต่ก็ขอให้เป็นรูปที่แบบหน้าตาชัดนิดนึงเนาะ เวลาทำรูปออกมาเนี่ย จะได้แบบว่าเหมือน และก็มีความน่ารัก ขอเป็นรูปนี้ ได้ไหม อันนี้ก็รอการประมวลแป๊บหนึ่งนะคะ จะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ของแต่ละคนนะ ว่าช้าหรือเร็วนะคะ อันนี้ขนาดใช้ iPad แล้วนะคะ ยังช้า ยังช้า รอแป๊บหนึ่ง ดูเหมือนว่ามีปัญหาในการเชื่อม เอ๊ะ หรือเราต้องเปลี่ยนรูป เดี๋ยวขอเปลี่ยนรูปแล้วกัน ไม่ได้ ไม่ได้จริงๆ ขอเปลี่ยนรูปนะคะ ขอเปลี่ยนรูป เอารูปไหนดีนะ รูปนี้ กำลังจับคู่นะ รอแป๊บหนึ่งนะ ค่ะ ประมวลออกมาแล้ว ก็จะเป็นหน้าเด็กกลมๆแบบนี้นั่นเอง นี่ ด้านล่างนะคะ ก็จะมี 5 option เนาะ ก็จะเป็นผม หน้า เสื้อผ้า หรือแบบว่าที่คาดผม background นะคะ ทุกคนสามารถเลือกได้ตามใจฉันเลยนะคะ ลุงก็จะมีแบบที่ลุงต้องการแล้วเนาะ นี่ทรงผมนะคะ ก็จะอยากได้แบบ เอ้ย คิคุนิดนึงเนาะ อันนี้สามารถดาวน์โหลดได้หมดเลยนะคะ อยากได้แบบไหน นี่ลุงก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ต่อไปจะเป็นเสื้อผ้า เสื้อผ้า ดูซิแบบไหนดี สามารถเลื่อนลงได้นะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ แบบหาแบบที่เราชอบเนาะ แต่ลุงก็เลือก อ้าว ไปแล้ว เอาไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้กดตัวนี้ค่ะ ทำไมมือเร็วจังเลย นี่อยากได้ตัวนี้ นี่เป็นไง น่ารักไหม น่ารักไหม ที่คาดผม ใครสนใจก็สามารถคลิกได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่แบบนี้เนาะ แต่ลุงไม่เอา ลุงว่าอันนี้น่ารักแล้ว background ใครอยากได้ไหม แบบนี้ไหม สามารถเลือกได้นะ ถ้าเกิดไม่เอาก็ไม่เอาค่ะ ก็คือกดไปตรงที่ AI เนาะ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นรูปตัวการ์ตูนที่เราได้มาวันนี้นะ ลุงก็จะบันทึกเลย บันทึกเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไปกดดูที่อัลบั้มรูปเนาะ นี่จะเป็นตัวนี้นะ ที่เราทำใช้เวลาไปประมาณ 2 นาทีนะคะ ง่ายไหม ง่าย ทำง่ายๆ ง่ายมากๆ สามารถทำได้ในมือถือเรานี่เองนะคะ EP ต่อไปนะ ลุงจะมาสอนทำนะคะ ป้ายสติกเกอร์เนาะ หรือว่าเป็นป้ายขอบคุณ ป้ายรับออเดอร์นะคะ สำหรับแม่ค้าอย่างเราเนาะ ก็ลุงก็จะเอารูปตัวการ์ตูนที่ทำวันนี้แหละไปทำนะคะ ก็รอดูว่าจะเป็นแบบไหน วันนี้และ EP นี้นะคะ จบแค่นี้นะ เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ